ต้นมะละกอต้นมะละกอที่มันเอ็นแบบนี้นะเพื่อนๆถ้าปล่อยอีกนิดนึงนะ ถ้าไอ้ลูกข้างบนเนี่ยออกหลอเอยออกลูกใหญ่ขนาดเนี้ยผมว่าไอ้ต้นนี้หักแน่นอน มีวิธีแก้ไขง่ายๆครับผมเนี่ยไปหาเพื่อนๆไปหาเชือกมานะ นะครับ หาเชือกมา แล้วถ้าเกิดเจอแบบไม้ไม้ไผ่เนี้ยมันตรงๆเลยมันไม่มีง่ามนะ เราก็ใช้เชือกแทนนะครับ ผมวิธีง่ายๆเลย เอาเชือกมานะครับ ผม แล้วก็มามัดครับผม มัดปมอะไรก็ได้นะครับ มัดให้มันแน่น มัดให้มันอยู่ก่อน นี่ แล้วก็มัดอีกทีอีกทีนึงครับผม อันนี้รอบหนึ่งนะครับ ผมดูเพื่อที่ว่ากะ กะความยาวของมันนะครับผม อ่ะ นี่นะครับผม แล้วก็อันนี้เข้าไปนะครับ เอาเชือกเป็นงี้ก่อนนะครับผม ทำตั้งแต่ด้านล่างนี่เลยครับผม เอานี่มาปุ๊บ มาสอดนี่ ถึงไหมถึงนะครับผม นะสอดแบบนี้นะ เห็นไหม เนี่ย สอดปุ๊บแล้วก็ดันขึ้นไปนะครับจะเชือกยาวกว่านี้ก็ได้ครับก็ดีเลยครับผม นี่ วันนี้ปุ๊บแล้วก็ ดันก่อนเดี๋ยวนะครับนะหาองศาก่อน โอเค นี่อยู่แล้ว นะครับผม ง่ายๆเลยครับเพราะว่าเราไม่มีไม้งามนะครับแบบนี้นะเราก็ใช้เชือกนะครับผมอันนี้เข้าไป อันนี้ก็ อยู่ได้อันนี้ได้เยอะเลยครับผม อ่าแต่ถ้าดันจนสุดได้ยิ่งดีครับผมแต่ถ้าแบบนี้ก็คือมันช่วยให้เอาไม้เนี่ยค้ำรับน้ำหนักเลยแหละแบบนี้ต้นมะละกอไม่หักนะครับ ลองเอาวิธีนี้ไปทำดูครับผม ใช้เชือกแก้ปัญหาครับ